เช็คระบบไฟนะครับ Honda Accord ตัดไม่ติด นี่ครับไฟ engine ไม่ขึ้นนะครับ ไฟโดยชาร์จก็ไม่ขึ้นแล้วก็น้ำมันเครื่อง รถอู่
รถอู่จอดสองปี สภาพเปิดมาตกใจเน่ามาก ภาษีมันขาดปีเดียวมั้งเนี่ย
รถอู่ จอดสองปีทำหนึ่งวัน และระบบไฟ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดรีเลย์นะครับ ที่พบความผิดปกติครับ ก็จะเป็นสายไฟนะครับที่ขาดอยู่ก็จะอยู่ใต้ขอบพวงมาลัยนะครับ ก็นี่เลยครับ กลางตำราเลยครับ wiring diagram นะครับ เปิดดูว่าสายไฟต่อขั้วไหนอะไรยังไงนะครับ
อ่าน้ำมันเครื่องไม่ติดนะครับ วิชามารนะ ปึ๊บ วิชามารวิชามาร โป๊ะมาแล้ว ใช้ได้นะสายขาด ได้สายก่อนอืมอะไรก็ไม่รู้ หลังจากแก้ไขไปแล้วนะครับเบื้องต้น ให้ ไฟจิ้นติดแล้ว ตัดได้แล้วนะครับ เหลือเก็บ ชุดนี้ ไฟเครื่องยังโชว์อยู่เพราะว่าไม่ต่อ นี่ครับหลังจากแก้ไขไปแล้ว ติดนิ่ม รื้อทั้งคัน
ท่านใดสนใจอยากจะให้แก้ระบบไฟนะครับ ก็ inbox มาหาผมได้นะครับ แก้ระบบไฟ เอ็ม จี แก้ระบบแอร์ไม่เย็นของ เอ็ม จี แล้วก็รถทั่วไปนะครับ inbox มาถามได้นะครับ ขอบคุณครับ